สาวสวยเนี่ย
เอวดีนะ
เธอคนนี้มันใช่มีหอยใหญ่ หน้าสดใสแต่มีหัวใจไม่กินเพียว
ยอดเลย
โอ้เจอที่ไหนไม่มีแค่เธอเป็นตัวเดียวเอาละคืนนี้ไม่ใช่ตัวเล็กที่น่าเที่ยว ฉันอยากไปแล้วมันก็เริ่มกันแลกกันตันมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วพี่ต้องทำยังไง หัวสามก็มาหัวสี่ก็มากูไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงเมมันเด่นรัวแล้วใช่ไหม เมลอนและอีเมลอนเมลอนเลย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 
มันต้องอย่างนี้สิวะ
ว่ายังไงครับว่ายังไง
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหน เมาแล้วก็เรือนกันใจเพื่อนๆบ้างไหมพี่เมย์ช่วยหยุดเลยได้ไหมไม่งั้นกูเริ่มตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วไม่ทันรู้อะไรยกเยกไม่รู้อย่าเอาเราเปรียวหน้าถูกอีกกึบสองกึบฉันรู้เมื่อวันผมร้องโอแกอกหักแทบอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาพวกไอ้
เมลอนและอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนและอีเมลอนเมลอนเลยเมลอนและอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนและอีเมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิวะ
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไหมไม่เป็นหลักตัดสินใจเวลาใจลุกแล้วผมก็ใสเวลาไปเจอเมลอนนะผมอยากกดนะไม่ถึงก็ไหลชวนตาข้าดูไปดูจากที่ใจสักทีได้ไหมโอ้ยสีทองน้อยเสียวท้องน้อยผมรับแป้งพันไม่ได้รับแป้งร้อยแป้งพันเอวเหมือนลิ้นกับออยากจับเมลอนมาซอยซอยแล้วหันแล้วก็หันแล้วก็ซอยเสร็จแล้วก็ปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อยวิธีเด็ดทำไปทีคุณแม่ใส่เอวหน่อยจ้ะ
เมลอนเมลอนเลย
โอ้โห
เมลอนและอีเมลอนเมลอนเลยเอวดีนะ เมลอนและอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนและอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนและอีเมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนและอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนและอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนและอีเมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิวะ
เอายาวๆครับช่วงนี้โยกย้ายใส่เอวมาเลยนะขออนุญาตพาพี่สาวด้านหน้าไปเว้นสักนิดนะครับ ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับ
รถสีแดงจะไม่แรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์ล้อพี่เพียงลงมาไหม รถสีแดงจะไม่แรงได้ยังไงรถของพี่ไม่แรงเท่าไหร่พี่เองก็ไม่เข้าใจ ใส่ทองและรถพี่มอเตอร์ไซค์ขอฉันเป็นกับใครเธอคงไม่เข้าใจ และถ้าใจยังมีผู้ไม่เก่งเท่าไร รถพี่ไม่เท่าไหร่ รถสีแดงจะไม่แรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์ล้อพี่เพียงลงมาไหมรถสีแดงจะไม่แรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจ
หนาวสิท่าเนี่ยมันหนาวใช่ไหมโอ้ยไม่หนาว ด้วยโอ้โห พอเราเต้นแล้วเราจะไม่หนาวนะครับทุกคนฮะ
ถูกต้อง
แล้วร่างกายเราจะอบอุ่นขึ้นทันทีเลย
และใส่ทองและเราเพิ่งบนไฟเพราะฉันนั้นจะไปเธอคงไม่เข้าใจ และจากใจยังมีผู้เล็กยังเท่าไรรถพี่ไม่เท่าไรรถพี่ไม่ได้แรงไปรถสีแกเธอไม่แรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์ล้อพี่ไปลงมาไหมรถสีแกเธอไม่แรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจ รถสีแกเธอไม่แรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์ล้อพี่เพียงลงมาไหมรถสีแกเธอไม่แรงได้ยังไงรถของพี่มันไม่เท่าไรพี่เองก็ไม่เข้าใจ ยิ้มอิ่มอกอิ่มใจ
มีความสุขวันนี้ด้วยกันของเราก่อนแล้วก่อนที่จะเจอกับ The Gentleman นะครับ
เห็นแม่แต่งตัวแบบนี้มาอยากเต้นรำวงให้จังเลย
เหมือนตรงไหนครับ เหมือนตรงไหน ลงไป
ให้ผมลงไปข้างล่าง
ลงไปเลย
เดี๋ยวมันจะมันเกินไปแม่
เลยคุณแม่บอกชอบ
แม่อุ้มผมหน่อยครับ
โอ้โหมาแล้ว
แม่จ๋าอุ้มหนูหน่อยแม่
โอ้โห
แม่ครับ
ไอ้ลูกเลว
ลูกดีเลย
ต้องขอขอบคุณเลยนะขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับแล้วก็
สวัสดีที่รัก
ท่านนายกเหล่ากาชาดและที่ขาดไม่ได้ขอบคุณบริษัทจูเนียร์อีเวนต์นะครับจัดการดีๆให้กับพวกเรา
ถูกต้อง
โอ้พี่เอไปยันนู่นเลยเหรอ
อะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
บ้าหรือเปล่า อะไรนะ
อะไรนะแม่ อยากบ่อยใช่ไหม
เสียงฝาดไปเลย
แม่กินน้ำมะนาวป่ะนะ เสียงแตกเชียว
แม่บอกแม่เหม็นอะไรวะ
เต้นเพลงนี้ด้วยกัน
อะไรเต้นด้วยกันใช่ไหม
เต้นด้วยกันเพลงนี้
ได้เลย
พี่เอเพลงนี้มีท่าป่ะ
เอ้ามันต้องมีอยู่แล้ว
เอามีเต้นนำแม่เลยเดี๋ยวให้แม่เต้นตาม
แม่จ๋าแม่ซ้อนรถหนูเลย
ซ้อนรถเลยใช่ไหมเฮ้เฮ้
บอกให้ซ้อนไม่ใช่ขี่คอ
ซ้อนซ้อนซ้อนพอ
ซ้อนพอแม่
ซ้อนพอแล้ว
แล้วหมดเวลาเนี่ยนะ
มามาเฮ้ย
โอเค
ยัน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 
แล้วเราไม่ได้เสียเป็นผัวเมียกัน
ยัง
ยัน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 เอาพี่เอท่ามา โย
แล้วพี่จะพาน้องสาวพี่โอเวนโอเวนโอเวนพี่เป็นแฟนแฟนไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวพี่สัก120เป็น130เอาให้น้องนั้นพอใจถึงรถพี่ไม่แรงจะไม่ยอมให้ใคร
แม่ได้กินอะไรบ้าง
เอาไว้เสียให้น้องนั้นเข้าใจพี่จะพาน้องสาวพี่แฟน
ลีลาดไม่ลีลาด
แฟน
ลีลาดไม่ลีลาด
เพลงวันหน้าเต้นลีลาตรงไหน
อยากเป็นเขยอุตรดิตถ์ก็ไม่บอก
ไปไหนอ่ะ
อะไรแม่แม่จะพาหนูไปไหน
ยัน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 
แม่บอกจะแม่จะเป็น เอาแล้วพี่จะพาน้องสาวบิดแหวนแหวนแล้วเวลาบิดแฟนละแฟนละแฟนละไปกับมอเตอร์ไซค์
พี่จะพาน้องสาวบิดสัก120บิด130ว่าเอาให้น้องนั้นพอใจขึ้นรถ
แม่ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
ผมเหนื่อยจังเลย
ซื้อแกขอให้น้องนั้นเข้าใจครับพี่จะพาน้องสาวบิดแฟนแหวนแหวนละบิดแฟนแฟนแฟน
ไอเสียงเหมือนแม่เลย
ยัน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 
เอาแม่สอนรถหน่อยสอนรถ
ยัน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 
เฮ้ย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 
ยันยันยัน
ยังครับยังไม่พอรถคันนี้ ไปกันต่อหรือเปล่า เอาไปไปแล้ว
โอเค
สักครู่เดียวนะครับพี่น้องที่อยู่บริเวณรอบนี้ ด้านซ้าย เรียนเชิญด้านในได้นะครับเก้าอี้เรายังมีไม่มีที่ว่างแล้ว
ใช่
อ่ะแล้วบอกมีไง
มียังพอมีอยู่สักครู่เดียวนั้นพี่น้องครับจะเจอกับ The Gentleman
อีกไม่นานเกินรอ
ช่วงนี้กับพวกเราวงแมงมุมจากสิงห์บุรีครับพี่น้องทักทายพี่น้องชาวอุตรดิตถ์กันไป
ใช่ครับ
พรุ่งนี้จะเจอกับพี่วิทย์ไทยปานนะครับแล้วก็พวกเราวงแมงมุมเช่นเดิม เพลงนี้ขออนุญาตมอบให้กับวัยรุ่นอุตรดิตถ์กันหน่อยดีกว่าใครจำได้ช่วยพวกเราหน่อย
กีตาร์หายอ่ะ แป๊บนึงนะ กีตาร์หายไปแล้ว อ๋อ
ก็ยังยืนอยู่
อ๋อ